บูลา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 บูไอ้ ไอ้ ไอ้ บัว บัว อ้วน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 ค่อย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 คลายลูกค่อยค่อยคลายค่อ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 ยแม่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 แงะปากแม่แม่ดึงอะไรแม่ไอ้ไอ้แม่แม่แงะปากซอยมันกัดแขนมันกัดแขนค่อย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 ไอ้ ยายลาบูอีวันเสี่ยวตุ๊กตาอีวันเสี่ยวตุ๊กตาเป็นยังบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาโอ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาโอ้ยตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา ยายตุ๊กตาตุ๊กตาอ้วนเดียวตุ๊กตาตุ๊กตา
ข้าวเหนียวบักข้าวเหนียว
เอานี่มา
แม่จีแบง
บอแบงบอแบงตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา
แม่เดี๋ยวน้ำลายมันเบิดเอาลูก
ตุ๊กตาตุ๊กตาของหนูตุ๊กตาของหนูตุ๊กตาของหนูเช็ดเช็ดตุ๊กตาของหนูตุ๊กตาของหนูตุ๊กตาของหนู ตุ๊กตาของหนู
บักเหนียว
ตุ๊กตาของหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ๊กตาของหนูยายตุ๊กตาของหนู แล้วบูบูกูรอดปะเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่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 อ้วนอยู่นี่อ้วนอยู่นี่ ดึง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 เอาโดดโดดโดด
ไอ้ไอ้เพื่อแม่โอ้ยกลัวกลัวโอ้ยมันจะขาด
โดดโดด
มันจะขาด ไอ้ แล้วบูบูกูรอดมาแล้วไอ้โอ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาไปให้โดดให้โดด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 
เอาลูกเอาโดดโดดโดด
โดดโดดลาบูลาบูไอ้ลาบูลาบู
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 
ลาบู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 ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยใจบ่ดี ลาบูลาบูลาบูไอ้ ลาบูลาบูลาบูบู
เอาลูกโดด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 
ลาบูลาบูลาบ
มันเห็นบ่ได้มันแหงมากของชอบ
ู ลาบูโอ้อีวันอ้วนชอบตุ๊กตาซื้อมาให้อ้วนแหละแต่ว่าทำใจก่อน
อ๋อเขาเขาว่าซื้อมาให้อ้วน
ที่ว่าหินฮิตนั่นแหละ นั่น
อุ้ยคือสวยแต่ว่า
อุ้ยแม่แม่อุ้ยสันหางดูหางมีแค่นี้เองตัวสีเทา
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะรักรักยายก่อนอ่ะรักยายก่อนรักยายก่อนอ่ะรักสองข้างรักสองข้างยายให้รักสองข้าง โอ๊ยข้างเดียวสองข้างสองข้าง
ไอ้ สองพันแล้วยาย
ไม่ตายจะเล่นตนลูกกูแท้
ยายสองพัน
อุ้ยเล่นตน หาตัวใดมาเปลี่ยนวะ
ลาบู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 
ผู้ใด ผู้ใดที่ชงตุ๊กตามาให้สุก
ลาบูลาบู
นี่ก็ได้ เป็นจังไดวะ
ก็ซื้อไม่อ้วนแหละแต่ว่าขอทำใจก่อนแพงวะ
เออมันงาม
ลาบู ลาบูยายทำไมไม่เอามาให้หนูหน่อยยายเอาลงมา
กระโพดอีนี่ก็ได้
เอาลงมา
อีกว่าเลย
ยายเอาลงมาลงมา
ตุ๊กตา
แต่ตัวอื่นไม่เล่นนะตัวอื่นไม่เล่น
ได้ไหมลูกเอานี้ได้ไหม
ตัวอื่นไม่เล่นมีแต่ข้าวสากที่จะเล่นตุ๊กตาข้าวสากชอบตุ๊กตาเจ้าเจ้าละสักเจ้าลาบูบูสักเจ้าลาบูบูสักเจ้าลาบูบูเอาลงมาเอาลงมา
เดี๋ยวว่าเอา เอาโลดเอาลูกในตุน งามงามอ้วนละมึง
สองพัน มันน่ารักอีหลีสองพัน สองพันอีหลี
มันซื้อมาอย่าง
สองพัน ซื้อมาให้อีวัน
มันก็ซื้อถึกๆบ่ได้
ยาย
จังไดกระดอกกระเดียที่ถัว กะสิพ่อมัดกระดอกเก่งบ้านบ้านไปหามาเปลี่ยนในบ้านไปอีตนว่ะ มึงเนี่ย บ้านไปหามาเปลี่ยนในบ้านไป อยู่บ้านเท่าหลายๆบาทเร็วๆ
โอ้อ้วนอ้วนเล่นลาบูบู
บ้านบ้านมาเล่นไว้บ้านแม่ไปหามาเปลี่ยนบ้านเออเออเหยียบขากู
อ๋อแม่
อุ้ย อุ้ยเลยตนแม่
ขอจ้าขอจ้า
เออเอาบ้านถือไว้เออถือไว้ถือไว้
ขอจ้า อูเปียกไปแล้ว
ถือไว้ถือไว้
น้ำลายหนูเองหนูเป็นเจ้าของแล้ว
มันเปียกหมดแล้วจ้า
ไหนไหนมามาเดี๋ยวเนอะ
นี่นี่ลาบูบูมึงนี่
อันนี้นะลูกอ่ะ
อยากคือ
อันนี้อ่ะลูกอ่ะ
นี่ไม่ใช่ลาบูบูของสั่งนะ เอานะ
เอา
โอเค เดี๋ยวพ่อพ่อขอพาน้องออกไปคาเฟ่ก่อนเดี๋ยวหนูค่อยทำแหละนะลูกนะ อ้วนหนูหนูอยากได้เหรอลูกหนูอยากได้เหรอหนูอยากได้น้องบู้เหรอคะโอ้หนูอยากได้น้องบู้หนูอยากได้น้องบู้หนูทำไงขอมือก่อนถ้าหนูอยากได้บูบู้ขอมือก่อนลูกขอมือก่อน
บ่เคยมีอาการนี้เถื่อ
เออบ่เคยนี่เห็นเห็นลาบูบู
เอาว่าท่านใดๆมันบอสรุปอ่ะ
ยังไม่ได้ลาบูบูนี่ไงนี่อยากได้อยากได้น้องบู้ใช่ไหมหนูอยากเล่นน้องบู้ใช่ไหมคะ ถ้าหนูอยากเล่นไหนอ้อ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 นซีอ้อนอ้อนยังไงอ้อนยังไงหนูเล่นน้องบู้หนูอ้อนยังไงคะขอมือขอมือขอมือขอขอขอมือได้ไหมขอมือเออขออู้อยากได้น้องบู้อะอยากได้อยากได้น้องบู้หนูหนูต้องดูแลน้องดีๆนะโอเคไหม โอเคไหม อ่ะไป หูดังกรุบรถเฮ้ย ดังกรุบรถบ่เป็นหัวแตกแล้วบ่อ้วนบูบูกูดังกรุบรถ หนูหนูแตกเลยเหรอลูก ฮะลูกลูก ไหนไหนไหนเอาเอาเอามาดูก่อนไม่ใช่น้องบูหัวแตกเลยเหรอเมื่อกี้ไหนดูสิดูสิ อู้ตาแตกเลยว่าบูกู